สวัสดีค่ะหยกนะคะ หลังจากที่เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะคะ ทางช่องได้ลงแถลงการฉบับล่าสุดเนาะก่อนที่จะมีประเด็นร้อนแรงไปมากกว่านี้นะคะหยกก็เลยจะขออนุญาตมาแถลงการแล้วก็มาชี้แจงในส่วนของหยกในคลิปนี้นะคะ ว่าตกลงแล้วยังทำงานอยู่หรือว่าไม่ได้ทำงานแล้วนะคะ สืบเนื่องมาจากวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมาเนาะที่หยกได้ลงคลิปไปนะคะ ว่าหยกไม่ได้เป็นพนักงานในบริษัทดอยแม่สลองแล้วนะคะ อันนี้คือมีการเลิกจ้างจริงจาก ทางผู้ใหญ่นะคะ ทักมาบอกว่าจะมีการปรับเปลี่ยนแผนใหม่ในการปรับเปลี่ยนนักแสดงนะคะ ก็หยกได้รับข่าวปุ๊บหยกก็ตกใจแล้วหยกก็อัดคลิปลงเลยวันนั้นนะคะ พอมาเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ ก็มีข้อความจากผู้ใหญ่นะคะ ก็มาเรียกให้มาคุย เรียกให้มาคุยสัญญาใหม่นะคะหยกก็โอเคได้ไปคุยสัญญาคุยข้อตกลงแล้วแล้วหยกก็รู้สึกว่าโอเค ข้อตกลงเนี้ยอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้ อยู่ในเกณฑ์ที่หยกรับได้นะคะ ก็เลย กลับมาทำงานใหม่นะคะ ผู้ใหญ่ก็เลยให้โอกาสได้กลับมาทำงานใหม่ เพราะว่าเราคุยกันเราสองฝั่งเราตกลงกันได้เราแฟร์กันอยู่แล้วใช่ไหมคะหยกก็เลยได้กลับมาเป็นพนักงานที่ดอยแม่สลองใหม่ณตอนนี้หยก เป็นนักแสดงที่ช่องดอยแม่สลองเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ก็คือยังอยู่ยังทำงานเหมือนเดิม แล้วก็บรรยากาศในกองบรรยากาศในออฟฟิศคือยังเหมือนเดิมทุกคนรักกันเราอยู่กันเป็นแบบครอบครัวนะทุกคนทุกคนพร้อมช่วยเหลือกันแล้วก็ support กันนะคะ รวมไปถึงเจ้าของแล้วก็ CEO ด้วย นะคะ เราตกลงกันเรา มีข้อเสนอที่ทั้งสองฝ่ายโอเคนะคะ ในส่วนของหยกหยกโอเคกับข้อเสนอแล้วก็สัญญาที่ผู้ใหญ่ให้มาใหม่นะคะหยกโอเคหยกก็เลยได้กลับมาทำงานนะคะ อันนี้คือในส่วนของหยกนะหยกขออนุญาตแค่พูดในมุมของหยกก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ support หลังจากที่หยกลงคลิปไปว่าหยกจะไม่ได้แสดงแล้วก็ เห็นว่ามีคนแบบว่า รักน้องหยกเยอะมากๆนะคะอันนี้น้องหยกขอบคุณมากๆเลยที่ยัง support น้องหยกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตอนนี้น้องหยกได้กลับมาทำงานแล้วน้องหยกอยากให้พี่ๆแม่ๆพ่อๆทุกคนนะคะ ก็ เอ็นดูเด็กคนนี้เหมือนเดิมนะคะ น้องหยกก็ยังเป็นน้องหยกคนเดิมนะคะ ขอบคุณที่ยังรักกันขอบคุณที่ support น้องหยกมาตลอดแล้วก็ขอบคุณที่ ไม่ว่าน้องหยกจะเดินไปเส้นทางไหนทุกคนพร้อมที่จะตามไปแล้วก็รักน้องหยกนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ หลังจากนี้น้องหยกจะพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ อยากจะ ให้ตัวเองสวยขึ้นกว่านี้ ให้ตัวเองพัฒนาฝีมือการแสดงให้ดีกว่านี้นะคะหยกพร้อมที่จะรับฟังแล้วก็ พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ให้เป็นหยกในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ เข้าใจแล้วก็ support กันเสมอมา ขอบคุณด้อมหยกแลนด์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ เชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจแล้วก็ support หยกแบบนี้นะคะ ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวจะต้องไปถ่ายละครต่อ อันนี้คือมาพร้อมชุดแบบว่า ชุดนักแสดงเลยนะวันนี้เป็นเลขาสาวนะคะ ทุกคนก็ไปติดตามตอนใหม่กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย